ประมาณการกำไรที่คาดว่าจะโตไม่เกิน 15% แต่ตัวค่า PE ของตลาดเนี่ย ถ้าโต 15 ตอนนี้เราจะอยู่ที่ PE ประมาณสักใกล้ๆ 15 เท่า เมื่อใช้ประมาณการกำไรของปีหน้านะครับ จะเห็นว่าก็ไม่ได้ยังไม่อยู่ในเกณฑ์ที่ถูกอะไร แม้ว่า ตลาดจะได้ลดความร้อนแรงลงมาในช่วงสัปดาห์เศษที่ผ่านมา ซึ่งต่างจากค่าเฉลี่ยของ PE เพื่อนบ้านเรา ซึ่งเตี้ยกว่านี้เศรษฐกิจโตดีกว่าเรา ประมาณการกำไรโตดีกว่าเรา แต่ PE อนาคตเตี้ยกว่าเรานะฮะเพราะนั้นก็กลับไปที่เดิมนะฮะว่า ถ้าเวลาที่ผ่านไปแล้ว proof ว่ากำไรของเรามีแนวโน้มที่จะโตเตี้ยกว่านั้นนะฮะก็คงจะมีแรงขายเพิ่มเติมออกมาอีกนะเพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยหุ้นบลูชิพที่อิงกับกำลังซื้อต่างชาติเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะเวลาฝรั่งปรับพอร์ตโดยเฉพาะยิ่งในช่วงครึ่งหลังของปีที่ธนาคารกลางสหรัฐมีโอกาสที่จะปรับขึ้นดอกเบี้ยครับ
ส่วนหุ้นในกลุ่มอุตสาหกรรมที่คิดว่าน่าสนใจในการลงทุนในปีหน้า ผมมองว่าปีหน้าจะเป็นหุ้นกลุ่มใหญ่แล้วนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วปี 2557 เนี่ยหุ้นตัวขนาดเล็กๆเนี่ยครับขนาดกลางเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้ว ปีหน้าเนี่ยต่างประเทศน่าจะเริ่มกลับมาซื้อหลังจากที่ขายเราไป 2 ปีนะครับ ตอนนี้เขาขายจะเกือบจะหมดละสัดส่วนการถือครองหุ้นต่างประเทศในประเทศไทย ก็แทบจะ เข้าไปกับจอนช่วงซับไพรม์แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าแย่แล้วนะในเรื่องของสัดส่วนการถือครองหุ้นของต่างชาติในประเทศไทยของเราเพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาจะกลับมาก็เป็นไปได้ที่เราถูกขายมาเพราะการเมือง ถ้าการเมืองเราเริ่มนิ่งเขาก็คงน่าจะกลับมาซื้อใหม่ได้โดยเฉพาะการยกเลิกกฎอัยการศึกถ้าเกิดขึ้นในปีหน้า
ปีหน้าเนี่ยนักลงทุนอาจจะต้องดู ลงทุนเกี่ยวกับพวก infrastructure นะครับ โครงสร้างพื้นฐานโดยเฉพาะยิ่งตัวที่เป็นต้นน้ำนะครับตัวที่เป็นต้นน้ำนี่นะครับก็คือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือปีหน้าพวกรถไฟใต้ดินบนดินเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น จะมีการเปิดประมูลแน่นอนนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออย่างนี้ครับว่า บริษัทก่อสร้างนะครับที่เกี่ยวต้นน้ำนะครับจะได้ประโยชน์นะครับรวมทั้งบริษัทที่ใช้น้ำมันค่อนข้างมากนะครับเนื่องจากน้ำมันปีหน้าเนี่ยอาจจะลด 40% ปีต่อปีเลยนะครับ 40% หมายถึงว่าเปรียบเทียบปี 58 เมื่อเปรียบเทียบปี 57 นะครับฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าน้ำมันปีหน้าเนี่ยจะถูกกว่าปี 57 ประมาณ 40% นะครับฉะนั้นบริษัทที่ใช้น้ำมันเยอะๆจะได้ประโยชน์เลยนะครับฉะนั้นเนี่ยกลุ่มบริษัทที่ใช้น้ำมันมากๆเนี่ยก็จะได้ประโยชน์ตรงนั้น